ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อดื่มนมกินขนมตอนเช้านะคะ <laughs> เพิ่มพลังทุกเช้าก่อนตื่นนะเอ้ยตื่นมา ตื่นมาก็เพิ่มพลัง <laughs> พ่อแข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่อยู่หลัง แม่อยู่ในครัว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ คุณกิตนาใหม่ละ ของแม่คุณตาของแม่ สวัสดีค่ะ คุณกิตนา คุณกิตนาแฟมิลี่นะคะ พ่อจ๋า เออ พ่อชูสองนิ้ว <laughs> คุณกิตนาบอกว่า สวัสดีครับ ขอให้คุณตาหายวันหายคืนครับ เออ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ รวมทั้งทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอ้ยว่าชูสามนิ้ว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณกิตนาแฟมิลี่ พ่อจ๋า คุณกิตนาแฟมิลี่บอกว่า วันที่สิบจ้า
อืม
<laughs> สะพานพุทธ อ๋อ ที่อยู่ใกล้ๆปากคลองตลาดใช่ไหมคะ อืม
ตอนเช้า
ร้องเพลงตรงไหนคะ ที่ที่สะพานพุทธ หรือว่า หรือว่าตรงใต้สะพานพุทธ หรือบนสะพานพุทธ <chuckles>
ใช่
พอดีตอนนี้มา มาดูแลพ่อ มาดูแลพ่อที่ลำปางนะคะ ถ้าเผื่ออยู่กรุงเทพจะไปดูนะเนี่ย เนี่ย <laughs> ขอให้มีคนมาดูเยอะๆนะคะ <chuckles> พ่อชูสองนิ้วให้ไง <chuckles> ไปเที่ยวเชียงใหม่ อ๋อ อ๋อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า คุณกิตนาบอกว่า พอดีผมมีหลานอยู่เชียงใหม่ ปลายฝนอาจไปเที่ยวเชียงใหม่ครับ อ๋อจ้า <chuckles> สามสิบเอ็ดสิงหา ผมจะไปร้องเพลงแถวสะพานพุทธครับ พอดีมีหลานอยู่เชียงใหม่ปลายฝนอาจไปเที่ยวเชียงใหม่ครับอ๋อจ้า <laughs> ปลายฝน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ขอ ขอให้ร้องเพลงอย่างมีความสุขคนดูเยอะๆนะคะ ขึ้นหมดยัง พ่อจ๋า คุณสุรชัยซื้อตรงการช่างมา ให้หัวใจด้วย เฮ้หัวใจว่าชูชังนิ้ว ให้หัวใจแล้วก็ให้ YouTube ให้สัญลักษณ์ YouTube คุณสวัสดีค่ะ คุณสุรชัยซื้อตรงการช่างสอง <laughs> สวัสดีครับ คุณหม่อนฉัดอินปัน คุณหม่อนคุณหม่อนฉัดอินปันรักพ่อแม่บอกว่า สวัสดี ค่ะ คุณสุรชัยซื้อตรงการช่างสอง คุณหม่อนฉัดอินปันรักพ่อแม่บอกว่า สวัสดีค่ะ คุณกิตนาแฟมิลี่ แล้วก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณตา คุณสุรชัยการช่างสองบอกว่าเลิฟหก แล้วก็ให้ตุ๊กตามาด้วย <laughs> ตุ๊กตา ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสุรชัยกันช่างสองบอกว่า สวัสดีครับคุณพ่อ <laughs> พ่อจ๋าเอ๊ะ กินโอจินเสร็จแล้วเหรอเอ้ย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ